อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่รักยิ่งครับเรามาคุยกันถึงเรื่องน้ำตาของท่านนบีกันครับผมพวกเรานั้นเวลาร้องไห้เราร้องไห้ไปเพื่ออะไรบ้างเราจะมาดูว่าน้ำตาของบุคคลที่ได้ชื่อว่าประเสริฐที่สุดในโลกนั้นท่านร้องไห้ด้วยกับเรื่องอะไรบ้างวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของความกังวลใจของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับคงจะไม่แปลกอะไรถ้าเกิดว่าเราจะร้องไห้เวลาที่เรามีเรื่องกังวลใจเวลาที่เรามีเรื่องทุกข์ใจเวลาที่เรามีเรื่องเศร้าอะไรที่จะทำให้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกังวลใจถึงกับร้องไห้ พี่น้องที่รักรู้ไหมที่เราจะคุยกันเนี่ยความกังวลใจของท่านนบีเนี่ยเกิดจากเรื่องอาหารการกินครับผมท่านนบีกังวลใจกับเรื่องอาหารการกินเป็นไปได้ยังไงที่ทำให้ท่านนบีร้องไห้อยากชวนพี่น้องคิดก่อนอยากรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับอาหารอย่างไรอยากรู้ว่าแต่ละวันพวกเราทานอาหารมากน้อยแค่ไหนอยากรู้ว่าเราคิดอย่างไรกันบ้างตอนเห็นอาหารกับตอนที่ทานอาหารแล้วก็เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราต้องกินวันละสามมื้อแล้วเราเคยขอดุอาเพื่ออาหารการกินอย่างไรบ้างเรามาดูกันไปด้วยกันครับผมในเรื่องของดุอาพี่น้องพี่น้องเคยขอดุอาเกี่ยวกับการกินยังไงประเด็นนี้น่าสนใจนะพี่น้องรู้ไหมท่านนบีขอดุอาด้วยไม่ใช่ขอให้กับตัวท่านอย่างเดียวขอให้กับทั้งครอบครัวมาดูครับว่ามีใครขอดุอาเหมือนนบีไหมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับครั้งหนึ่งท่านขอว่าไงครับ <coughs> ท่านนบีได้ขอดุอาไว้ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมว่าอิจอัลริสกออาลิมุฮัมมัดกาฟาฟันนี่เป็นดุอาที่วัดอีหม่านเลยพี่น้องว่าใครจะตามนบีจริงนะครับผมท่านนบีขอดุอาจากอัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดให้ริสกีแก่ครอบครัวของมุฮัมมัดเนี่ยขอแค่ให้เพียงพอแค่นั้นก็พอเพียงพอแปลว่าอะไรเพียงพอคือแค่พอให้ดำเนินชีวิตได้โดยที่สามารถทำอามัลอิบาดะห์แล้วก็ดำเนินชีวิตได้จากดุอาบทนี้พี่น้องรู้ไหมที่อย่างไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าครอบครัวของนบีไม่เคยกินอาหารเกินวันละสองมื้อวันไหนที่ได้กินสองมื้อหนึ่งในนั้นจะมีเพียงแค่อินทผลัมกับน้ำหะดีษนี้แปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าประการแรกครอบครัวของนบีไม่ใช่แค่นบีนะครับทั้งครอบครัวแปลว่าท่านนบีเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวของท่านทั้งครอบครัวของท่านนบีนั้นปกติแล้วจะกินข้าวมื้อเดียววันละมื้อพี่น้องถ้าได้กินโบนัสได้กินสองมื้อหนึ่งในนั้นจะเป็นแค่อินทผลัมกับน้ำพี่น้องปกติเราแก้บวชอินทผลัมกับน้ำนี่คือเป็นเป็นแค่ออเดิร์ฟอะพี่น้องเรียกน้ำย่อยยังไม่ได้เพราะเราต้องมีของหวานแล้วต้องมีระยะเต็มที่แล้วหลังมักริบแล้วก็มาอัดกันต่อใช่ไหมครับถ้าพูดถึงเรื่องการถือศีลอดแต่นี่คือไม่ได้พูดถึงเดือนรอมฎอนพูดถึงการดำเนินชีวิตปกติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านขอดุอาแบบนี้ท่านอยู่แบบนี้แล้วพี่น้องคิดไหมว่าแล้วอะไรทำให้ท่านร้องไห้ล่ะในเรื่องอาหารการกินเราต้องไปดูครับใน สายรายงานครับเรื่องราวของจากท่านอิบนุอับบาสครับท่านได้กล่าวไว้ด้วยมีความหมายส่วนหนึ่งนะครับหะดีษแบบนี้ค่อนข้างจะยาวเวลาเราไม่ทันมีช่วงเวลาครับที่ร้อนจัดของบ่ายวันหนึ่งท่านอุมัรได้ออกมาเจอท่านอบูบักรอยู่มาเดินอยู่ข้างนอกซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงกอยลูละแดดร้อนๆซอบ้าหลับพี่น้องนบีก็หลับแต่บ่ายเนี่ยมีคนสองคนไม่หลับท่านอบูบักรก็ถามท่านอุมัรครับว่าคุณออกมาทำอะไรช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงออกมาท่านอุมัรบอกว่าไงครับฉันหิวฉันไม่มีอะไรกินมาหลายวันท่านอุมัรท่านอุมัรพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บท่านอบูบักรก็บอกว่าเหมือนกันเลยฉันก็หิวเหมือนกันพอสองคนออกมาครับเจอท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามท่านนบีบอกว่าท่านออกมาทำไมท่านก็บอกว่าออกมาเหมือนกับที่พวกคุณออกมาเนี่ยแหละทั้งสามท่านก็เลยเดินเดินเดินไปในช่วงนั้นท่านนบีก็เลยตัวเองหิวไม่เป็นไรแต่เมื่อเห็นซอฮาบะห์สองท่านหิวพาท่านทั้งสองไปหาท่าน <coughs> อบูอัยยูบอัลอันซอรีซึ่งท่านมักจะมีอาหารเตรียมไว้ให้เมื่อไปหาปุ๊บท่านอบูอัยยูบอัลอันซอรีดีใจครับเตรียมอาหารต้อนรับท่านนบีตอนนี้แหละครับท่านนบีเมื่อท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทานอาหารท่านนบีร้องไห้พี่น้องท่านนบีร้องไห้แล้วท่านนบีฝากอาหารส่วนหนึ่งไปให้ลูกสาวของท่านบอกว่าเอาไปให้ฟาติมาด้วยเธอไม่ได้กินมาหลายวันแล้วเหมือนกันแต่เมื่อท่านนบีร้องไห้ท่านนบีบอกว่าอาหารเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของความโปรดปรานที่พวกคุณจะต้องถูกสอบสวนนี่คือสิ่งที่ท่านนบีพูดหลังจากที่ไม่ได้กินอาหารมาหลายมื้อท่านร้องไห้เพราะท่านกลัวว่าท่านจะไปตอบกับพวกเรายังไงกับริสกีที่พระองค์ให้กับท่านเอาคำถามนี้ถามกับตัวเราเองเรามองยังไงกับอาหารบ้างอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ